พอดีหลวงปู่ท่าน ไปแจก ของเล่นเด็ก ไปแจกหลวงปู่วันก่อนท่านไปแจกของเล่นเด็ก แจกที่ ศูนย์พัฒนาเด็ก ประมาณนี้แหละ <laughs> โตกว่านี้นิดนึง <laughs> เท่า ก็เลยได้แจก <coughs> สมัยก่อน <coughs> จะวัย เล็กกว่านี้มั้ง ไปโรงเรียน แล้วไปงอแง <coughs> คือไม่อยากไป คุณยายไปกราบหลวงพ่อนาค หลวงพ่อนาควัดมัชฌิมาวาส <coughs> เพราะว่าเป็นวัดเก่าแก่สมัย คุณตาทวดยายทวดคุณยายอะไรเนี่ยไป คุ้นเคยกับที่วัด แล้วก็เคารพ หลวงพ่อนาคหลวงพ่อนาคคือ อะไรพระพุทธรูปปางนาคปรกใช่ไหม เป็นของเก่าแก่ของเมืองอุดร ขุด พบเรื่องไงเนี่ยแหละ ท่านก็เลย สร้างหุ้ม คุณยายก็เลยไปอธิษฐาน ว่าหลาน งอแงไม่ยอมไปโรงเรียน ร้องห่มร้องไห้ หลานก็ไม่รู้นะ พอยายไปอธิษฐาน <coughs> กับหลวงพ่อนาคปรากฏว่า วันต่อมา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไม่ร้องอีกเลย <laughs> โดยที่หลานก็ไม่รู้นี่หลาน เล็กกว่านี่นะ ไม่อยากไปโรงเรียน แล้วยายก็เลยไปกราบ คราวนี้ก็เลยทุกครั้งที่จะ สอบเข้าอะไรยังไงก็เลยเคารพหลวงพ่อนาคนี่แหละ <laughs> ไปกราบด้วย <laughs> เป็นอีกรูปหนึ่ง ไปกราบตั้งแต่ตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัย ก็ กราบแต่ว่ามาฟังผลนี่อยู่ที่บ้านตาดนะ ตอนฟังผล มา ถือศีลจำศีลภาวนา ตอนนั้น <coughs> แล้วก็รอฟังผลว่าผลจะสอบเข้าได้ไหมพอสอบเข้าได้ก็ไปกราบหลวงพ่อนาค แต่ว่าตัวเนี่ยไปภาวนาอยู่วัดหลวงตา หลวงตามหาบัว นั่น ก็สอบเข้าได้อย่างที่ตั้งใจ เป็นพระ ถือว่าคู่บ้านคู่เมืองอุดร เป็นที่เคารพของคุณยาย ทางนี้เห็นคุณยายเคารพแล้วท่านก็เคยไปอธิษฐานมันไม่อยากไปเรียนอธิษฐาน ก็เลยถือเอา ที่นั่น ทางคุณตาคุณยายนี่จะ เคารพหลวงปู่ดีเนาะ หลวงปู่ดีเนาะนี่ท่านคนโคราชนะดั้งเดิม ท่านอพยพโยกย้ายมา เพราะนั้นจึง ทาง อะไรทางบรรพบุรุษนี่น่าจะเป็นญาติเป็นวงกัน นะ รู้สึกว่าจึงมีความคุ้นเคย กับที่วัดนู้น และหลวงปู่ดีเนาะนี่ พอมีวัดธรรมยุตวัดโพธิสมภร หลวงปู่ดีเนาะนี่ก็เป็นพระ เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกนะของวัดโพธิสมภรซึ่งโพธิสมภรนี่คือธรรมยุต ต่อมาถึงได้มีเจ้าคุณธรรมเจดีย์ จูมเจ้าคุณจูม เจ้าคุณจูมนี่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น นั่นนะ เป็นพระตอนนั้นธรรมยุตตั้งขึ้นมาแล้วล่ะในประเทศไทย แต่เมืองอุดรเนี่ยยังไม่มี ก็เลยมีวัดธรรมยุตขึ้นมาก็คือวัดโพ แต่ก่อนหน้าที่จะมีเนี่ยหลวงปู่ดีเนาะเนี่ยได้ไปอยู่ท่านไปอยู่วัดมัชฌิมาวาสก่อนแล้วตอนตั้งท่านก็มาตั้งที่นี่แล้วพอมีวัดธรรมยุตก็คิดว่าวัดโพเนี่ยเหมาะ ท่านก็ กลับมาที่วัดมัชฌิมาวาสเหมือนเดิม ก็เลยคุณตาทวดก็เลยผูกเกี่ยวข้องกับทั้งสององค์ละรู้สึกทั้งสองรูป ได้ยินว่าตอน คุณตาทวดนี่ท่าน สร้างวัดป่านนนิเวศ สร้างวัดป่านนนิเวศ ซึ่งวัดสมัยนั้นเนี่ยเป็นป่าช้า เป็นที่ที่ไม่มีใครเขาอยากเข้าไป หลวงเจ้าคุณจูมวัดโพก็เห็นว่าสถานที่นี้เหมาะ ถ้าเกิดจะนิมนต์หลวงปู่มั่นกลับมาจากเชียงใหม่เนี่ย สถานที่นี้จะดูเหมาะสมว่างั้นเถอะ หลวงปู่มั่นท่านกลับมาจากเชียงใหม่ท่านบรรลุธรรม ที่เชียงใหม่ ท่านสำเร็จธรรมแล้วท่านก็อยู่แต่เชียงใหม่ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้กลับมาทางอุดร ไม่ได้กลับมาทางอีสานว่างั้นเถอะ เจ้าคุณจูมธรรมเจดีย์วัดโพเนี่ย เป็นผู้ไปกราบนิมนต์สำเร็จ คงจะมีใครไปนิมนต์หลาย หลายท่านหลายคนแล้วล่ะแต่ว่าหลวงปู่มั่นท่านยังไม่มา พอเป็นเจ้าคุณจูม ธรรมเจดีย์เนี่ยซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงตานะนี่ท่านไป กราบนิมนต์หลวงปู่มั่นเมตตา ก็มาจำพรรษาที่วัดที่คุณตาทวดเนี่ยได้สร้าง นี่แหละ คุณตาทวด ตอนที่คุณตาทวดท่านเสียก็เลย ท่านคุ้นกับทั้งหลวงปู่ดีเนาะ คุ้นกับทั้งเจ้าคุณจูม รู้สึกว่าทั้งสองท่านเนี่ยจะอุปการะ ในงานศพไปช่วยเหลือ คนหนึ่งอยู่ อะไรมันก็ว่าท่านเมตตาจูงศพให้เหมือนกันอันนี้เป็นความที่ ญาติผู้ใหญ่ท่านเล่ามาท่านเห็นในเหตุการณ์ท่านก็เล่ามา ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มา เกี่ยวข้องยังไงอะไรไม่ได้ทราบอย่างนั้นแต่ว่าดูพื้นเพก็มีความเกี่ยวข้องกับพระทั้งสองของเมืองอุดรสองสาย ต้นตอก็คือทางฝ่ายมหานิกายคือหลวงปู่ดีเนาะ สำหรับหลวงปู่ดีเนาะกับหลวงตามหาบัวเนี่ยหลวงตาท่านเคยเล่านะ ว่าท่านคุ้นเคยมากสนิทมากในเคารพ แบบว่าสนิทคุ้นเคยกันว่างั้นเถอะท่านหลวงปู่ดีเนาะท่านก็มีความน่าเคารพ เอ้าตีมันหน่อย มาถึงก็มาโวยวาย <laughs> หลวงปู่ดีเนาะนี่ท่านชื่อดีเนาะเพราะว่า ท่านชอบอุทานว่าดีเนาะ มีอะไรมาก็ดีเนาะ ดีเนาะ <laughs> เขา อะไร เขามานิมนต์ท่านแล้วรถเสีย เอาจนกระทั่งสาย ดีเนาะอะไรที่ท่านก็ เขา พาท่านไปปรากฏว่ารถไปเสียกลางทางท่านต้องเข็นดีเนาะได้ออกกำลังกายบ้าง <laughs> ท่าน พอไปถึงก็รู้สึกจะไม่ได้ฉันเลยมันเลยเวลา <laughs> อันดีเนาะหมดนะ การที่ท่านจะว่าดีเนาะได้นี่ท่านต้องเป็นผู้แก้ใจนะ แก้ใจมาจนเคยชินกับการแก้ใจ จึงมองเหตุการณ์ต่างๆด้วยความเข้าอกเข้าใจ เขาฉัน เขาชงอะไร ชงกาแฟมาถวายท่านเขาไปใส่เขาใส่ผิด เขาไปใส่ เขาจะใส่น้ำตาลแต่เขาไปใส่เป็นเกลือท่านก็ฉันได้ <laughs> ดีเนาะทานน้ำตาลมาก็เยอะแล้วอะไรท่านอะไรสำนองท่าน นั่นแหละ คือท่าน โจรขโมยจะมาขโมยข้าวของในกุฏิท่าน พอมาถึงจะมาขโมย <coughs> มาเอาท่านก็เห็น ก็ท่านก็บอกเอาไปเลยเอาไปให้หมดเลยนะ นั่นแหละมันอยู่กับเรามาเราก็ต้องแบกต้องดูแลต้องรับผิดชอบเป็นภาระมากเลยเอาไปเลยนะเอางั้นแต่ นั่นนะ โจรก็เอ้าทำไมท่านว่าอย่างนั้นล่ะ บอกงงที่บอกให้เอาไปเลยไม่ได้ตกอกตกใจไม่ได้อะไร แต่ถ้าจะเอาไปเดี๋ยวจะต้องไปพูดให้ใครฟังเดี๋ยวจะโดนจับเพราะนั้นต้องฆ่าท่านด้วยก็ดีเราก็อยู่มานานแล้วล่ะแก่แล้วมากมายแล้วไม่รู้จะอยู่ นี่ท่านว่า โจรก็งงอะไรวะ ว่าจะฆ่าก็ก็ดี เอาถ้างั้นไม่ฆ่าแล้วแหละนะ ก็ดีอยู่เนาะเราจะได้เพราะว่าถ้า นั่นไป เองก็เป็นบาปเป็นกรรมไปด้วยก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องสร้างบาปสร้างกรรมเหมือนกันนะพูด อะไรก็ดีไปหมดเหมือนกันโจรก็เลย โอ้ เคารพก็เลยไปยอมมอบตัวเลยนะที่ทำผิดทั้งหลายทั้งปวงมา มอบตัว ติดคุกติดตารางออกมาก็มาขอบวชกับท่านมา นั่นแหละดูในประวัติก็มี หลวงปู่ดีเนาะเพราะนั้นท่านเป็นพระที่ สอนธรรมะเราไปอีกแบบหนึ่งนะ สอนธรรมะเรา ให้พินิจพิจารณาเรื่องราวต่างๆดีบ้างร้ายบ้าง แต่ถ้าใจดีแล้วเนี่ยเรื่องดีก็ดีอยู่เรื่องไม่ดีใจเราดีสักอย่าง ก็พลิกให้กลายเป็นเรื่องที่ดีขึ้นมาได้มันไม่ดีก็เพียงแต่ภายนอกแต่ใจเราสักอย่าง เป็นใหญ่ อย่างก็ตรงกับที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะ อะไร มโนปุพังมโนกัมมามโนเศรษฐามโนมยาใช่ไหมหลวงพ่อ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน แล้วสำเร็จได้ด้วยใจ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นแค่เรื่องภายนอกใจเราต่างหาก ถ้าใจเราดีแล้วอันนี้เลิศที่สุด เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เราทั้งหมดทั้งสิ้นในชีวิตของเราที่เกิดมาท่านจึงสอนว่าให้ความสำคัญที่สุดก็คือการฝึกใจ เพราะใจนี่เป็นสิ่งที่ฝึกแล้วมีผลมาก เรื่องอื่นฝึกเก่งขนาดไหนก็ช่างมันเก่งได้ไม่จริง เก่งได้ประเดี๋ยวประดาวเพราะสิ่งที่เราฝึกชำนาญอาศัยร่างกาย อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายอาศัยเท่านี้ซึ่งมันเสื่อม ถึงวันหนึ่งก็เสื่อมสภาพ เจ็บนั่นเจ็บนี่ ผุพังเสื่อมสลายใช้การใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นความเก่งมันก็ลดลงลดลงตาม <coughs> ความเสื่อมสภาพของร่างกาย เรามาอาศัย <coughs> อิงกับสิ่งนี้เราก็ทุกข์ตายเลย แต่ถ้าเราเข้าใจว่านี่เป็นธรรมชาติแบบนี้นี่เอง ที่มันมีเสื่อมสลายลงเพราะนั้นเราไม่เอาใจของเราไปเสื่อมตาม ใจเราไม่เสื่อมตามนะ แม้เราจะแก่เฒ่าชราเจ็บไข้ได้ป่วยใจไม่เจ็บด้วยใจไม่แก่ด้วย แต่ต้องฝึกนะถ้าไม่ฝึกเนี่ยมันจะคิดว่ามันแก่ด้วยมันจะคิดว่ามันเจ็บด้วย ร่างกายเจ็บมันเจ็บไปด้วยจริงๆแล้วท่านแยกได้ ภาษาหลวงตาท่านใช้คำว่าแยกธาตุแยกขันธ์นั่นแหละแยกธาตุแยกขันธ์ มองธาตุมองขันธ์เป็นความจริงประเภทหนึ่งซึ่งไม่เอาใจของเราเข้าไปเกาะเกี่ยว เนี่ยเอาอะไรมาแยกก็คือเอาใจเรามาแยกแล้วจะแยกได้อย่างไรแยกได้ด้วยอำนาจของสติและปัญญา ท่านจึงสอนให้เราเจริญสติให้มากๆทำอะไรก็ตามให้รักษาสติอยู่ตลอดอย่าปล่อยใจ สติที่มีกำลังที่มีความกล้าแกร่ง นี่แหละถ้าใช้พินิจพิจารณาอะไรเนี่ย ปัญญา จะเกิดผล เกิดประโยชน์อย่างมากเพราะฉะนั้น สามารถแยกได้ที่เราแยกไม่ได้เพราะปัญญาเราไม่พอปัญญาเราเกิดจากการอ่าน เกิดจากการได้ยินได้ฟังเนี่ยเรียกว่าเขาเรียกสุตตมยปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังเยอะเกิดจากการอ่านเยอะ จินตามยปัญญาเกิดจากการใคร่ครวญพินิจพิจารณาจากที่ได้ยินได้ฟังมาอันนี้ปัญญาสองประเภทนี้ก็ดีมากอยู่ ปัญญาที่ดีที่สุดคือปัญญาที่เกิดขึ้นจากการภาวนา จะเกิดได้อย่างไรก็ต้องเกิดได้จากการเจริญสติ เจริญสติ ทำอะไรก็ตามพยายามรักษาสติตลอดเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนามีสติตลอด รักษาสติตลอดเพื่อที่เราจะได้เจริญสติของเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นสติธรรมดาเนี่ยท่านว่าแม้แต่หมูหมากาไก่เขาก็มีสติ ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่เป็นสติแบบ สัตว์ สติแบบเราเป็นมนุษย์เราจะต้องเจริญให้มากขึ้นมากขึ้นเมื่อเจริญมากขึ้นมากขึ้นคราวนี้มีปัญญา ในปัญญาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมองอะไรก็ตามคราวนี้ไม่มี ผลร้ายต่อใจ อย่างหลวงปู่ดีเนาะนี่ที่ท่านว่าดีเนาะได้ มันจะแย่ขนาดไหนมันจะมาขู่ฆ่าขนาดไหนท่านยังว่าดีเนาะได้เพราะงั้นเถอะเนี่ยเพราะว่าท่านไม่ได้เอาใจเราไปขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ต่างๆแล้ว เนี่ยท่านแยกเรื่องราวต่างๆออกจากใจ เนี่ยแยกธาตุแยกขันธ์ออกจากใจได้มันก็แยกเรื่องราวต่างๆสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงแยกออกจากใจได้แต่แยกได้ต้องแยกด้วยการพินิจพิจารณาแยกด้วยความมีสติถ้าไม่มีสติมันแยกไม่ได้ กลัว อะไรที่มันน่ากลัวมันก็น่ากลัวจริงๆอะไรที่มันน่าเกลียดน่าเกลียดจริงๆเนี่ยน่ารักน่าชังน่าลุ่มน่าหลงมันพาให้เป็นไปอย่างนั้นได้จริงๆถ้าจะไม่เป็นไปอย่างนั้นทำยังไงนี่มันเจริญสติ เจริญปัญญาพินิจพิจารณาแยกว่าใจของเรานี่คือตรงอันนี้นะเนี่ยสิ่งที่เราไปรับรู้ต่างๆนี่คือใจของเรานอกนั้นก็คือเรื่องของวัตถุสิ่งของ ดินฟ้าอากาศฟ้าแดดดินลมเป็นของภายนอกใจเราต่างหาก ถ้าเราสามารถแยก สิ่งเหล่านี้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงแยกออกมาจากใจเราได้ใจเราไม่ไปขึ้นต่อสิ่งเหล่านั้นได้ไม่ให้มีผลกระทบต่อใจเราได้ ด้วยความมีสติด้วยความมีปัญญาในการที่จะพินิจพิจารณาทุกครั้งทุกคราในการแยก เราไม่ทุกข์นะนี่แม้นอนเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่โรงพยาบาลอยู่อะไรขนาดไหนก็ตามใจเราไม่ทุกข์ไปด้วย แม้มีเหตุการณ์ดีบ้างร้ายบ้างใจเราไม่เพลิดเพลินหลงไหลแล้วก็ไม่หวั่นไหวไม่ทุกข์ระทมขมขื่นไปกับสิ่งเหล่านั้นด้วยด้วยอำนาจของสติและปัญญาเนี่ยพระท่านจึงสอนให้เราเน้นที่สุด เพื่อทำให้ใจของเราเนี่ยเป็นใหญ่เป็นประธานขึ้นมาให้ได้ตอนนี้ใจเรายังไม่เป็นใหญ่ อะไรเป็นใหญ่ล่ะภาษาธรรมท่านเรียกว่ากิเลสยังเป็นใหญ่อยู่มันก็เลยพาให้เราทุกข์ทุกข์เพราะอะไรเพราะกิเลสนั้นไม่ได้เพราะอย่างอื่นเราอย่าไปบอกว่าเราทุกข์เพราะไม่มีสิ่งนั้นไม่มีสิ่งนี้ไม่อย่างนั้นจริงๆแล้วเพราะกิเลส เพราะท่านผู้มีธรรมท่านก็มีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกัน ท่านก็มีสิ่งที่ ขาดเขินเหมือนกัน นะอย่างเช่นหลวงปู่มั่นเนี่ยไปอยู่ทางภาคเหนือนะท่านจะบิณฑบาตจะได้สักเท่าไหร่ไปอยู่กับชาวเขามันจะได้อาหารการกินที่จะพออยู่เหรอจะได้เครื่องห่มเครื่องอะไรที่พอเพียงเหรอจะไม่หนาวเหน็บเหรอในยามหนาวแบบนี้อ้าวแต่ทำไมท่านไม่ทุกข์อ่ะเพราะท่านมีธรรมเพราะนั้นใจจึงเป็นใหญ่ จะนิมนต์ท่านมาอยู่ในที่ที่ สะดวกสบายมีลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองท่านกลับไม่ค่อยว่าจะมาไม่ได้มาง่ายๆเพราะท่านไม่ได้ฝักใฝ่แบบนี้เพราะใจของท่านพอแล้วใจของท่านอิ่มพอแล้วในทางธรรมเห็นไหมเพราะนั้นใจที่ฝึกดีแล้ว จึงสำคัญพวกเราต้องเอาคติจากหลวงปู่มั่นจากครูบาอาจารย์เหล่านี้แหละจากหลวงปู่ดีเนาะเอามาสอนชีวิตเราให้มองสิ่งต่างๆได้ด้วยใจ ที่เรียกว่า มีความเป็นตัวของตัวมีใจเป็นใจที่เป็นมีความผาสุกมีความอิ่มพอใจที่อิ่มพอเนี่ยมีความผาสุก เพราะนั้นต้องหมั่นเจริญสติเจริญปัญญานั่งรถนั่งลาไปไหนก็ตามพุทโธอยู่เรื่อยดูลมหายใจก็ได้พุทโธก็ได้อันนี้เพื่อเจริญสติไม่ปล่อยใจ จะพูดอะไรจะคิดอะไรเราคำนึงคำนวณอยู่ตลอดด้วยความมีสติ อย่างนี้แหละนี่สติเราจะเจริญพอเวลาสติที่เราเจริญเวลาที่จะต้องนั่งภาวนา มักจะเกิดผลได้เร็ว ที่เรานั่งเท่าไหร่ก็ไม่เกิดผลเพราะเราไม่ค่อยรักษาสติเราปล่อยทั้งวัน24ชั่วโมงเนี่ยเราปล่อยจากการนอนเราไม่นับนอนสัก6ชั่วโมง ที่เหลือเนี่ยเราปล่อยหมดคราวนี้เริ่มจับบ้างพุทโธบ้างพุทโธบ้างนั่งรถนั่งลาเดินไปไหนก็ถือว่าเดินจงกรมบ้าง นี่แหละเรียกว่าทำเจริญสติทั้งวันพอเวลาที่กลางค่ำกลางคืนก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระก็เอานั่งเต็มรูปแบบ พุทโธพุทโธดูลมหายใจมักจะเกิดผลได้เร็ว นั่นแหละเอาละวันนี้ก็ถือโอกาสพูด <laughs> นิดหน่อย ฝากหมอรุ่งเรือง
ส้มไปลูก ส้มไปลูก ให้หมอน
หลวงตาเมตตามากอยู่หมอรุ่งเรือง
รับพร ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสังเจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโสยะถา โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสส ตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาทุกขโรคปยาเวราโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสทิภะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวะสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเต